จ้าจ้าจ้าเจริญพรจ้ะ
ครับ ครับผมเป็นยังไงนะครับ3ตัว4งวดติด
<laughs> ลุยพุทธ
หลุยพุทธแต่ว่ามาออกล่างนะปู่เนาะ
บ่ลุยบ่ลุยดอกมันลงราง
50
50ลงราง
มันผ่าสามโตเขาแต่สองโตเนาะค่ะ
อืม เขาได้สองตัว
ก่อนหน้านั้นคือ3ตัวนี่4งวดติด
แม่นสามตัวสี่งวดติด ไปเจอกล้องบ่ได้เลยไปเลย
สิบ่ได้รีกล้องบ่
บ่ได้รีกล้องอะเจอกล้องก็ไปเลย อืม อืม
ก็วันนี้ก็จะมาตามเช่นเคยครับผมก็ถือว่าเข้าอยู่นะปู่เนาะ50เนาะ
แม่น
50เป็นสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณ ก่อนจะไปฟังนะปู่นิมิตฝันบ้างไหมครับผม
บ่ฝันเลย
ไม่ฝันเลย
แม่นเป็นคนที่บ่ค่อยฝันเรื่องเลขครับ
มีแต่ใส่สูตรคำนวณอย่างเดียว
แม่นใส่สูตรคำนวณ การฝันก็คือเอาฝันเป็นตัวว่าเลขออกตัวนี้เด้อก็คือออกไปเลย แต่มันบ่ค่อยฝัน
ครับ
มันก็คือคำนวณไปเลย
สามตัวนี่สูตรคำนวณของพระอาจารย์เพิ่งจะหลุดงวดนี้เนาะค่ะ
แม่นถึงจะรู้มันเลย
แต่ก็บ่ถือว่าหลุดเนาะมันลงรางเนาะ
มันลงราง
3ตัว4งวดติดนี่ไม่ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ
อืม อืม
หายากนะครับที่จะถูกติดติดกัน4งวดติดเนี่ยครับส่วนมากจะเข้าตรงหรือโต๊ดครับผม
เขา งวด209กับงวด700เขาตรง
อืม
มันเริ่มเข้ามาได้งวด209แล้ว
ครับ
มันมาหลุดงวดเมื่อกี้อะแต่ว่าหลุดดอกว่าลงราง
ลงล่าง
แม่นจ้ะ ลงไปราง
ครับ
ศูนย์ลงรางเลย
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือดังมากนะครับสำหรับอ.หนองปรือเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
FC เก่าๆที่เคยติดตาม ถ้าได้ยินอ.หนองปรือก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ใช่ครับ
เอาโยมถ่ายรูปนะ
อืม
ถ่ายรูป
เพราะว่า FC ก็เคยได้โชคกับ
อืม
พระอาจารย์เยอะ
เพราะ ครับ
จนได้สร้างกำแพงวัดเนาะ
แม่นจ้ะเดี๋ยวมันเป็นว่า
ได้สร้างหัววัดเนาะค่ะ
สมัยนั้นแน่นอน
สร้างหัววัดอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ พระอาจารย์มาให้อีกกะ ถูก4งวดติด5งวดติดติค่ะ
แม่นงวดที่ห้านี่มันลงราง
โอ้ไป
50มันลงราง
ทางล่าง
แม่นจ้ะ
การจะว่ารุดมันก็บ่ได้รุด
แม่นมันก็บ่ได้หลุดดอกมันเพื่อมัน
คันตัดสองโตมามันก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่ามันพลาดที่ว่าพลาดมันพลาดสามโตแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นจ้ะมันพลาดสามตัวเพิ่นก็ตัดเล่นบนล่างก็สิได้อยู่ดอก
ค่ะ
ล่าง แต่สูตรล่างน่ะมันหลุด แต่อีกสูตรน่ะมันเข้า50เราไปเอาลง
อืม
ก็มันหลายเลขมันหลายสูตรมันก็มันสูตรมันเดินเดินมันเดินทุกสูตรน่ะก็เลยเอาเลขที่สูตรมันเดินน่ะ ลงให้ แต่ว่ายังว่ามันเจอกล้องแล้วมันไปเลยยังว่า
ตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง
ตื่นก็งวดนี้นี่อาจารย์ให้สูตรที่เดินดีเลยใช่ไหมครับผม
เอาสูตรที่เดินดีเลยเดี๋ยว
เอาสูตรเดินดีเลย
เอาสูตรที่แม่นเลยแม่นบ่ค่ะ
เอาสูตรที่มันเดินเนี่ยเอาสูตรที่มันเขาเนี่ย
ครับผม
แล้วก็สิให้เลข โอ้บ่เขาเพิ่นบ่ให้บ่นี่ละเดี๋ยวสิให้อยู่ดอกสิวงให้อยู่ เมื่อก่อนเพิ่นให้มา50 50ก็มา58
เลขอะไรครับปู่เลขลับเหรอครับ
ได้สุดแล้วทั้งเดี๋ยวเขาดอก
โอ้มีสูตรลับด้วยใช่ไหมครับ
บ่
รับมีที่มา
รับที่มา
อืม
ค่ะ
เราบ่ได้เอาลงเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ให้ลงอยู่นี่แล้วเพิ่นว่า
โอ้ เอา <laughs> งวดนี้ให้ลงไหมครับ
แต่ สิเขียนให้
แต่สิเขียนให้แต่บ่พาดพิง
แต่เขียนให้ แต่บ่ได้พาดพิงว่ามาจาก
อ่า
ไม่ขาดพิง
ทางใด
ค่ะ
เป็น
เอา
แต่ให้
บอกว่า
เป็นว่ามีที่มา
แต่มันมาหลายช่องอาจสิได้มีบุญร่วมกันก็ได้
ครับ
มันสิลงให้ เพราะมันสัญจรทางว่าสัญจรบ่ต้องเอาหลายดอก นี่แหละ
สัญจรบ่ต้องเอาหลายเนาะค่ะ
สัญจรนิย่านบ่อาจารย์ครับ
สัญจรก็บ่ย้านสัญจรก็ลบเก่าลบมาแล้วเก่า
งวดนี้อาจารย์บ่ย้านสัญจรเลย
สัญจรนี่มักเลยครับอาจารย์
สัญจรนี่เก่าแล้วบ่ไปไสมาไสดอก
โอ้
<laughs> เก่าบ่ไปไสมาไสดอกสัญจรน่ะมันเพิ่งรู้สัญจรมาแล้วเก่าบ่มาน่ะ
ครับ
บ่รวมตะกี้มันก็ติดเก่ามาตลอด
วันสัญจรในเก้านี่ยิ่งติ่งที่บ่อาจารย์
แม่น
สูตรนี่อาจารย์ใส่มาจักปีแล้วค่ะสูตรที่แม่นๆกว่าหมู่นี่
สูตรที่มันแม่นนี่แต่ว่าสูตรมันมีมาโดนแล้วแต่บ่ได้ใส่เอามาใส่
ค่ะ
เพราะมันมีหลายสูตรนะแต่ว่าสูตรที่ใส่ตะกี้อยู่หนองปรือก็ใส่มาสูตรเดียวสูตรนั้นมันก็เดินดีตลอดเลขวิ่งก็บ่เคยพลาด แต่สูตรนั้นก็มาหลังๆมันก็บ่ค่อยเข้าก็เลยปล่อยทิ้ง
ค่ะ
นี่มาเอาสูตรใหม่เข้ามาอีกสูตรที่มันเดินดีมาก
สูตรใหม่นี่เข้าจักงวดแล้วค่ะอาจารย์
ก็ที่ว่า3ตัวมันก็เข้ามา4งวดนะ มันเพิ่งเมื่อกี้รู้งวดเมื่อกี้มันบ่ได้ทุนดอกมันลงล่าง
มันลงลาง
แต่สูตรล่างมันก็เดินดีมาตลอดแล้วงวดล่างงวดเมื่อกี้มันหลุดไปเลยหายไปเลย
อ๋อ งวดนี้คือ ให้สูตรเดินดีสามตัวกับสูตรล่างที่เดินดี
แมน
อ๋อ
สูตรล่าง ลองเบิ่งรายงานมันได้
ค่ะ
พระอาจารย์งวดนี้คำนวณไว้หรือยังครับผม
คำนวณไปแล้วได้แล้วแต่บ่ได้เขียนไว้อยู่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ไหนครับ
นะครับ
โอ้อาจารย์คำนวณไว้ในโทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้เลยเนาะ ใช่ไหม
โยมเขียนอาจารย์
ให้อาจารย์บอก
อาจารย์บอกโอเคได้ครับ
เขียนบ่ค่อย อาจารย์เขียนบ่ค่อยถนัด
เออ
เดี๋ยวให้อาจารย์บอกแล้วเราก็เขียน
โอ้โหเขียน อ่า มาครับ เอานี่
อ่านให้ฟังด้วยนะ
พิมพ์ไว้ยำดำ
เลขวิ่งมันมี9มี2มี7มี8เลขวิ่ง
วิ่งตัวไหนมั่งครับ
เลขชุด
เป็นเลขวิน
สามตัว
เป็นเลขวิน
ชุดสามตัวที่มันเข้ามาตลอด
ชุดนี้เป็นบ่ค่ะ
แม่นนั่นแหละชุดนั้นแหละ
9 7 8 2 7 8 9 2 8
เป็นชุดบนใช่ไหมครับ
แม่นชุดบน
ชุด3ตัวบน
ชุดล่างเลื่อนไปอีกคันนึงเดี๋ยวไปต้องพี่
นี่บ่ค่ะ
ล่าง
โอ้ตัวเก้า
ตัวเก้าบ่ปัว
แม่น
ล่าง77กับ78
แต่มันมี27นะแต่27มันเป็นเหล็กเด่นแต่มันส้นดับ
27เอาบ่ปู
เอาลงไปนะมันเป็นเด่นแต่เด่นก็ว่าเด่นส้นดับเป็นเหล็กเด่น
แต่ว่าก็ส้นดับ
แต่มันส้นดับ
แต่ว่ามันหาเด่น
แต่มันเด่นมันเด่นมันสอง
เด่นเพิ่น
เขียนตอนนั้นลงไปนั่นนะ00กับ09
00กับ09
00กับ709เนาะ709กับ209
มีที่มา
เลขมีที่มาก็อยู่ในนั้นใช่ไหมอาจารย์
แม่นเพิ่นมาตั้งเขียนลงอ่ะ00 00กับ00กับ09แต่อาจารย์เอา7กับ2ไปบนอันนี้เป็นบน
00
อันนี้00
00กับ09
กับ09
ก็กันสามตัวกับ209 709
00 09
709
00ก็มีนะครับ
09อันนี้เป็นชุดมีที่มา
เป็นอะไร
709
แต่ก็ใส่เด่นนะตัวมีที่มาว่าตัวนั้นมันจะส้นกัน78นะมันจะส้นกันกับเหล็กราง
ค่ะ
เป็นว่าตัวสามตัวบนนะมันจะส้นกันกับเหล็กราง78นะมันจะส้นกันเพราะเมื่อกี้มันลงรางนี่ตัวสามตัวจุดถึงมันเข่าสามตัวมันลงรางไปหาศูนย์แต่มันมาส้นกันกับรางอ่ะ78มันส้นกัน
รับมีที่มา
เลขลับมีที่มาตัวไหนครับอาจารย์ครับ
00กับ09
อ๋อเลขลับมีที่มาคือ00กับ09
แมน
เขาส่งมาให้แหละครับผม
แมนจ้ะเมื่อก่อนก็ได้หา0กับหา8
โอ้
วันนี้ได้
00กับ09
00กับ09
มันหายมากไม่ก็สองโตป่ะค่ะ
แมนพระอาจารย์จับ7กับ2ใส่เป็นสามตัว
อ๋อพระอาจารย์เอา2กับ7ไปเป็นหลักร้อย
แมนจ้ะ
แต่โตที่เพิ่นหายมากอีก็คือเพิ่นหายมากแค่สองโตสองก็คือ00กับ09 ค่ะ
แมน จ้ะ00กับ09ที่เพิ่นให้มา
เป็นเลขมีที่มา00กับ09
จ้ะแต่มันก็ไปตรงกับรหัสไปรษณีย์ที่สัญจรน่ะ00น่ะ
00เหรอครับ
แมนไปตรงกันเนี่ย
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของอ.หนองปรือนะครับ
แต่ก็สมันใจก็สิมันบ่ตื่นกล้องมันสิบ่ไปไสดอกวะ อย่ามันตื่นกล้องนะ
พยายามไม่ตื่นกล้องพระอาจารย์
อืม
อ.หนองปรือนะครับ